วันนี้จะมาทำมัสมั่นหมู
มัสมั่นหมูนะครับ
มัสมั่นแกงแก้วตาวันนี้
<laughs> นี่มัสมั่นหมูครับ
อันนี้ใส่น้ำหาง
หางกะทิไปครับ
กะทิ พริกแกงมัสมั่นครับครึ่งกิโลใส่ไปเลย
อันนี้มีสูตรพิเศษไหมครับพริกแกงหรือว่าปกติเลย
อันนี้เป็นพริกแกง มัสมั่นโดยเฉพาะเลยพี่
อ๋อพริกแกงมัสมั่นนะครับ
เราใช้พริกแกงมัสมั่นโดยเฉพาะเครื่องเทศของคน มุสลิมอร่อย
ครับ
หอมแขก
ตามด้วย
หอมแดง
หอมแดง
นี่หอมใหญ่
หอมใหญ่
แล้วก็อันนี้จะเป็นส้มแขกใส่ไปประมาณนี้พอ
อันนี้คือ อ๋อครับ ต้มแขก
ส้มแขกจะมีรสเปรี้ยวเปิดแก๊สเลยครับ ถ้าใครมีสับปะรดใส่สับปะรดด้วยจะอร่อยนะแต่วันนี้ไม่ได้ซื้อสับปะรดมา
สับปะรดหมายถึงว่าลูกเลยนะ
ครับหั่นเป็น
แล้วก็หั่น
แว่นๆใส่ลงไปเลย
อ๋อครับ
ทำให้อร่อยแล้วก็ทำให้เนื้อหมูเราเปื่อยเร็วด้วย
ครับ
แต่วันนี้เราไม่ได้มาสับปะรดไม่ได้ซื้อมา ใส่ น้ำตาลปี๊บไปครึ่งกิโล มัสมั่นที่ร้านจะออกหวานนำนิดนึงแต่ไม่มากนะครับ เราจะปรุงรอบแรกก่อน ใส่เกลือ2ห่อ ปรุงรอบแรกก่อนครับ
เกลือ2ห่อนะครับ นี่ดูน้ำครับ นี่
ใส่น้ำมะขามไปสักกระบวยหนึ่ง แล้วค่อยชิม เพราะว่าส้มแขกเราเปรี้ยวอยู่มีความเปรี้ยวอยู่แล้ว เราใส่หมูไปเลยวันนี้ใช้หมูประมาณ6 กิโลฮะ
หมู6 กิโล
หมูเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะ ดูได้พี่
หมูนี่เป็นส่วนไหนของหมูครับ
อันนี้จะเป็นสันคอพี่เป็นก้อนให้เขาหั่นเป็นก้อนจะติดมันนิดหน่อย
อ๋อ ครับ
อร่อย
สันคอนะครับ
ครับ แล้วเราก็เคี่ยวไปเลยสักครึ่งชั่วโมง เคี่ยวให้มัน มีความเปื่อยนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาใส่มัน ฝรั่ง
ก็เคี่ยวทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ
ใช่ครับ ปิดฝาไว้ก่อน เคี่ยวไว้เลย ไฟอ่อนๆนี่เดี๋ยวให้มันเปื่อยสักแป๊บนึง
สีสันสวยน่าทานมากนะโอ้โหดูสี
ก้อนใหญ่ๆเลยครับ
ครับ ชิ้นใหญ่ๆเลย ดูครับ
ตุ๋นต่อไปอีกหน่อย เวลาผ่านครึ่งชั่วโมงแล้วพี่หมูเราเริ่มได้ที่แล้ว เราจะใส่มันฝรั่งลงไปเลยครับ
มันฝรั่ง
อันนี้เราจะใช้4 โลนะ
เมื่อกี้หมูกิโลนะครับ
เมื่อกี้หมูประมาณ 5-6 กิโลจะไม่ผิด
5-6 กิโลมันฝรั่ง4กิโล
ครับผม
ครับ โหหอมครับ
ชึบชึบชึบ เราเติมน้ำ เคี่ยวต่อไปอีกประมาณ10 นาที เติมน้ำสะอาดลงไป
เมื่อกี้เราเคี่ยวไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
ใช่ครับให้หมูมันเปื่อยนิดนึง
หมูเปื่อย
แล้วก็เคี่ยวมันฝรั่งมันจะสุกง่ายกว่าอีกประมาณ10 นาที
10 นาที
เราก็จะขายได้ละ
ครับ
เห็นนะครับ
ว้าว หอมๆสีสันน่าทานมากครับ
ประมาณ10 นาที ครับพี่ อันนี้เดี๋ยวเรามาเช็คดูว่ามันเปื่อยได้ที่ยัง ใช้ช้อนส้อมนะ
อืม
จิกลงไป อย่างนี้คือโอเคแล้ว ถ้าจิกลงไปทะลุอย่างนี้โอเคแล้ว เปื่อยแล้วครับเห็นไหม
เอาอย่างนี้ได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้วครับ ได้แล้วเรามาใส่หัวกะทิเลยครับ ใส่ไปเลย ขาดไม่ได้เลยครับ ถั่วลิสงปั่น
อ๋อ
ใส่หมดห่อเลยครับ จะได้มันๆอร่อย
หมดห่ออันนี้1 กิโลเหรอครับใช่ไหม
ประมาณครึ่งกิโลพี่
ครึ่งอ๋อ
ห่อเล็กประมาณครึ่ง
ครับ
น่ากิน
มัสมั่นขาดไม่ได้เลยถั่วลิสงใช่ไหม
เดี๋ยวมาชิมกัน เราปรุงรสไปรอบแรกแล้วเดี๋ยวเรามาชิมก่อนว่าได้หรือยัง
ได้ไหมครับ รสมันจะเป็นออกยังไงครับ
มันจะออกหวานๆนิดนึงแล้วก็เปรี้ยวนิดๆเค็มหน่อยๆนี่ไม่หวานมากนี่ใส่น้ำตาลเพิ่มอีกหน่อย
ครับไม่หวานมากนะหวาน ครับ
นี่มันจะออกเค็มกับเปรี้ยวนิดนึงใส่หวาน
ครับ อืม
ให้มันโดดออกมานิดหน่อยโอเคได้แล้วพี่ แค่นี้ครับง่ายๆมัสมั่นหมูร้านเรา
เรียบร้อยครับ
หมูเราก็นุ่มดีนะ ใช้ช้อนส้อม เช็คดู เห็นไหม
นี่ดูความนุ่ม
โอเคนะความนุ่มได้ มันฝรั่ง โอเคเปื่อยมันฝรั่งเปื่อยดีครับ
ครับ
ได้ครับจิ้มทะลุ แค่นี้พี่พร้อมขายได้แล้วมัสมั่นหมู
เรียบร้อยครับเมนูนี้อะไรนะครับ
มัสมั่นหมู
มัสมั่นหมูนะครับนี่
มัสมั่นแกงแก้วตา
ร้านเจ้อ้อนแกงใต้ตลาดนานาเจริญนะครับ by เชฟเบสสุดหล่อ
ครับ
ใครสนใจมาได้นะครับอันนี้มีทุกวันไหมครับหรือว่า
มัสมั่นอาทิตย์นึงจะมีแค่2 วัน
2 วัน
ส่วนมากจะเป็นวันพุธกับวันเสาร์
ครับ
ที่จะทำมันนะส่วนมากวันพุธกับวันเสาร์
ครับ นี่ครับ
แต่วันนี้วันจันทร์เมนูพิเศษให้พี่โต้งเลยวันนี้
<laughs>
พี่โต้งมาไทย
วันนี้วันจันทร์นะครับโอเคขอบคุณมากนะครับเชฟเบส
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ